ถึงเวลาเลิกรอแล้วไปต่อทันที เพราะวันนี้เรามีหุ้นกู้ดีๆ โดยไม่ต้องรอรี ที่ธนาคาร CIMB ไทย เพราะการลงทุนหุ้นกู้เข้าถึงได้แบบไม่ต้องรอ
วันนี้รายการ School Track Channel Switzerland Series นะคะ ขอพาทุกคนมาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์บนดินจริง ๆ เลยนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อเราพูดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เราจะนึกถึงช็อกโกแลตอร่อยๆนะคะ นาฬิกาหรู หรือการมาเยี่ยมชมเทือกเขาแอลป์ที่สวยงามแห่งนี้ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วอีกหนึ่งความโดดเด่นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือโลกแห่งการศึกษาค่ะ การศึกษาที่นี่นะคะเต็มไปด้วยโรงเรียนระดับ World Class ค่ะ ที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่แพงที่สุดในโลกด้วย และวันนี้ค่ะ ปุ่นจะขอพาทุกคนไปเยี่ยมชมโรงเรียนนานาชาติ 5 แห่งของสวิตเซอร์แลนด์แบบ Exclusive กันสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง Crans-Montana ค่ะ เมืองที่อบอุ่นสวยงามปลอดภัยในการปกครองของบาเลค่ะ และวันนี้นะคะปุ่นจะพาทุกคนไปดู International Boarding School ที่รายล้อมไปด้วยเทือกเขาสวิสแอลป์ Le Régent International School ค่ะ Crans-Montana นะคะรายล้อมไปด้วยเทือกเขาอัลไพน์นะคะที่มีความสูงถึง 4,000 เมตรค่ะ และยังเป็น summer และสกีรีสอร์ทที่เลื่องชื่อของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะปุ่นจะพาทุกคนไปดู Ultra Modern Campus ของ Le Régent International School กัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ Le Régent International School นะคะ เป็น Co-educational Boarding School ค่ะ ที่เปิดสอนหลักสูตรนานาชาติมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IGCSE ค่ะ International Baccalaureate หรือ IB หรือ Le Régent High School Diploma Program ค่ะ ที่นี่นะคะมีนักเรียนทั้ง Day และ Boarding School มากกว่า 45 ประเทศทั่วโลกค่ะ โดยการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น 4 section ด้วยกันค่ะ คือ 1. Infant Section เริ่มตั้งแต่ Nursery Reception Kindergarten สอนโดยหลักสูตร International Early Years Curriculum และ International Primary Curriculum ค่ะ 2 คือ Junior Section เริ่มตั้งแต่เกรด 1 ถึงเกรด 5 สอนโดย International Primary Curriculum โดยเป็นการผสมผสานกับหลักสูตร UK และโปรแกรมเฉพาะของทางโรงเรียนค่ะ 3 คือ Secondary Section คือเกรด 6 ถึง 10 สอนหลักสูตร IGCSE และวิชา Diploma ค่ะ 4 คือ Senior Section สอนหลักสูตร IB Diploma และ Le Regent Graduation Diploma ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่หน้าอาคาร Junior Section นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ Junior Section ของ Le Régent นะคะ เริ่มตั้งแต่เกรด 1 จนถึงเกรด 5 ค่ะ เด็กๆ นะคะจะได้เรียนผ่าน Thematic Approach นะคะ โดยผ่านหลักสูตร IPC หรือ International Primary Curriculum ที่เรารู้จักกัน ผสมผสานด้วย UK National Curriculum และหลักสูตรเฉพาะของทางโรงเรียนค่ะ เด็กๆ ที่นี่นะคะ ส่วนมากแล้วจะเรียนเป็น Project Base ค่ะ ซึ่งทำให้คลาสเรียนนะคะ สนุกน่าสนใจแล้วก็ engaging มากขึ้นค่ะ ความพิเศษของสวิตเซอร์แลนด์คือนักเรียนเนี่ยจะสามารถพูดได้หลายภาษาเลยนะคะ นักเรียนจะได้เรียนภาษาฝรั่งเศสตั้งแต่ระดับ beginner ถึง intermediate ตลอดหลักสูตร junior section เลยค่ะ ตั้งแต่เกรด 2 เด็กๆ จะได้เรียนภาษาจีนมันดาริน โดยจัดการเรียนการสอนทั้งเป็นแบบ first language และก็ second language ค่ะ สำหรับนักเรียนที่ยังคงเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะทางโรงเรียนเนี่ยจะมีหลักสูตรภาษาอังกฤษ Cambridge YLE ในการเสริมนักเรียนจนกว่าจะสามารถเข้าร่วมคลาสเรียนภาษาอังกฤษแบบธรรมดาได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะคือ Science Laboratory ของนักเรียน Junior Section ค่ะ เด็กๆที่นี่นะคะจะได้เรียนวิทยาศาสตร์ผ่านการทดลองค่ะ นักเรียน Secondary Section นะคะ ตั้งแต่เกรด 6 จนถึงเกรด 10 เนี่ยจะได้เรียนวิชาที่หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Academic นะคะ หรือว่า Creative ค่ะ โดยปลาย Secondary นะคะ เด็กๆ จะต้องสอบนะคะ IGCSE ค่ะ ผ่านบอร์ด Pearson Edexcel นะคะ ซึ่งเป็นการสอบมาตรฐานระบบอังกฤษค่ะสำหรับเด็กอายุ 14 จนถึง 16 ปี เด็กๆ ที่นี่นะคะ สอบ IGCSE กันนะคะ มากถึง 10 วิชาด้วยกันค่ะ โดยการเรียนที่นี่นะคะจะเป็นแบบ small class size ค่ะทำให้การเรียนเนี่ยสามารถพัฒนารายบุคคลแบบ personalize ได้เลยค่ะ พิเศษมาก ๆ นะคะ เพราะทางโรงเรียนเนี่ยมีหลักสูตร EAL ค่ะสำหรับเด็ก ๆ ที่ยังเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 นะคะ ก่อนที่จะเข้าคลาสเรียนแบบปกติได้เด็ก ๆ สามารถมาเตรียมภาษานะคะที่คลาส EAL ได้ค่ะ และที่นี่นะคะคือคลาสเรียน French ค่ะ คือคลาสเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ เด็ก ๆ ที่นี่จะได้เรียนภาษาฝรั่งเศสตั้งแต่ level beginner จนถึง intermediate เลยค่ะ ห้อง Science Laboratory ที่นี่นะคะครบครันไปด้วยอุปกรณ์ค่ะ โดยที่นี่นะคะตาม Standard EPFL Standard นะคะ ซึ่งเป็น World Class Standard ของการสร้างห้อง Science Lab ค่ะ ในช่วง Senior Section นะคะ เด็กๆของ Le Régent เนี่ยจะได้เรียน IB Diploma ค่ะ ซึ่งมีวิชาเลือกหลากหลายเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความถนัดค่ะ และความสนใจของเด็กๆค่ะ ในการเลือก IB นักเรียนจะได้รับคำแนะนำจาก IB Diploma Coordinator and University Guidance Counselor โดยพิจารณาจากจุดเด่นและจุดมุ่งหมายของนักเรียนแต่ละคนค่ะ IB Diploma นะคะเป็นโปรแกรมที่ทำให้นักเรียนเป็นคนที่มีความ well-rounded hardworking และเป็น critical thinker อย่างแท้จริงค่ะ และแน่นอนค่ะ IB Diploma เป็นที่ยอมรับจากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกค่ะ สำหรับนักเรียนที่จบ IB นะคะ โปรไฟล์เนี่ยจะโดดเด่นมาก ๆ และเด็ก ๆ เวลาไปเข้ามหาวิทยาลัยก็สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เพราะน้อง ๆ เนี่ยจะคุ้นชินกับการเขียน writing นะคะ การ research นะคะ time management หรือ multitasking ต่าง ๆ ค่ะ สำหรับ IB Diploma ค่ะ เด็กๆเนี่ยจะต้องเรียน Core Subject 3 วิชานะคะ คือ Extended Essay ค่ะ Theory of Knowledge แล้วก็ CAS นะคะ ซึ่งย่อจาก Creativity Activity แล้วก็ Service ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆ จะต้องเรียนด้าน Academic ทั้งหมด 6 Subject Group ด้วยกันค่ะ โดยแบ่ง 3 Subject นะคะ เป็นแบบ Higher Level ค่ะ และอีก 3 Subject นะคะ เรียนเป็นแบบ Standard Level ค่ะ Le Régent นะคะ ต้องการให้นักเรียนทุกคนได้ทำตามความฝันค่ะ ในขณะที่ยังคงด้าน Academic ไว้เป็นอย่างดีนะคะ ที่นี่ค่ะเลยมีโปรแกรมนะคะ เรียกว่า Le Régent Graduation Diploma นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมพิเศษค่ะสำหรับนักเรียนที่ต้องการเน้นด้านกีฬาหรือด้านศิลปะค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่ตั้งของโรงเรียนอำนวยให้การพัฒนาทักษะด้านกีฬาของนักเรียนสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เพราะ Crans-Montana นะคะเป็นที่ตั้งของ FIS Ski World Cup และจะเป็นเจ้าภาพ FIS Alpine World Ski Championship ในปี 2027 นี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีสนามกอล์ฟที่เรียกได้ว่าเป็นสนามที่ดีที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Omega European Master เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนเนี่ยสามารถฝึกกีฬาเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับ University Guidance นะคะ US UK และสวิตเซอร์แลนด์คือจุดมุ่งหมายปลายทางของนักเรียนส่วนใหญ่ที่จบจาก Le Régent ค่ะ ทางโรงเรียนให้คำแนะนำนะคะ นักเรียนเป็นอย่างดีในการเข้าสู่มหาวิทยาลัยทำให้นักเรียนสามารถตัดสินใจเลือกมหาวิทยาลัยอย่างมีประสิทธิภาพได้ค่ะ และทางโรงเรียนยังมี extension class นะคะ ที่ช่วยให้นักเรียนสมัครเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีการแข่งขันสูงได้ เช่น Ivy League และ Oxbridge ค่ะ โดยมีหลักสูตรเตรียมสอบ SAT สำหรับนักเรียนที่ต้องการสมัครเข้าเรียนต่อ US ค่ะ สำหรับ pastoral care นะคะ แน่นอนค่ะ เป้าหมายของโรงเรียนคือการที่ทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีและมีความสุขนะคะ และมีความมั่นใจ นักเรียนทุกคนค่ะที่นี่จะมีติวเตอร์คอยติดตาม progress การเรียนโดยแบ่งออกเป็นกลุ่มเล็กๆ พร้อมทั้งยังมีการสนับสนุนด้านจิตวิทยาและ learning support ต่างๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ Mr. Philip Vignong ค่ะ Director General นะคะ แล้วก็ Miss Lisa Laffey ค่ะ Director of Academic ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทั้งสองท่านเพิ่มเติมกันเลยนะคะ Hello, Mr. Philip.
Hello.
Can you describe Le Régent in one sentence?
Le Régent International School has been created in 2015, so 7 years ago, and is the youngest of the Swiss international boarding schools in Switzerland.
And what differentiates you from the other schools?
The fact that being based in Crans-Montana, Crans-Montana is often described as the location in Switzerland which has the highest number of sunny days, 300 days of sunshine. But more importantly, it's a location which is considered as a small city surrounded by nature. So it gives us basically, it's the campus by itself is the entire ski area and the mountainous area around the school itself, which makes it an amazingly attractive. Our students value very much the fact that they can enjoy the outdoor activities next to the teaching.
But when it comes to selecting international schools for Thai parents or Asian parents, they always think about the UK. But why do you think that Switzerland is one of the best destinations when it comes to selecting boarding schools?
Well, I think Switzerland is the destination because unlike the UK, it is in fact very international, whereas the United Kingdom is only UK-centric.
And what's the number of Thai students that you have at Le Régent and foreign students?
In fact, out of the 250 students we have, only 18 are actually Swiss, and we have for the moment one Thai student, but we are planning to visit Thailand in March, and I hope to attend as well, and we hope to recruit more Thai students.
That's great. So if students come here, they can experience like the diverse culture and also a learning beyond the classroom as well.
That's right.
That's great to learn. ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกับมิสเตอร์ฟิลิปนะคะกับมิสลิซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเชื่อว่าที่นี่นะคะเป็นโรงเรียนนะคะที่จะเหมาะกับนักเรียนในการเติบโตนะคะ ให้เป็น global citizen ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ Le Régent นะคะมีระบบ House System ค่ะ ที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาได้รู้สึกว่าเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของ community แห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมต่างๆ กับเพื่อนๆค่ะ โดย House นะคะแบ่งออกเป็น 2 House ด้วยกันค่ะ คือ 1 Monte Rosa นะคะ แล้วก็ 2 Matterhorn ค่ะ ซึ่ง 2 ชื่อนี้นะคะเป็นชื่อของภูเขาที่มีความโด่งดังนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยของเมือง Valais นี้ค่ะ เด็กๆ แต่ละคนนะคะจะต้องช่วยกันทำความดีค่ะ เพื่อได้รับ House Point นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความสำเร็จหรือความพยายามนะคะ พร้อมกับถ้าเด็กๆ เนี่ยเขาทำตาม value ของโรงเรียนนะคะ ก็จะสามารถได้รับ point เช่นกันค่ะ ในส่วนของ outdoor education ต้องบอกเลยว่า Le Régent ให้ความสำคัญมากๆ ค่ะ ทางโรงเรียนนะคะมุ่งมั่นที่จะเตรียมนักเรียนให้พร้อมสำหรับอนาคต และเป็น global citizen ที่มีความรู้และมีความคิดสร้างสรรค์ และเป็นคนที่ innovative ค่ะ Outdoor Education นะคะมีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มทักษะของนักเรียนใน outdoor environment ฉะนั้นทางโรงเรียนเนี่ยจึงได้จัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการเดินระยะไกล การไต่เชือก การทำอาหารกลางแจ้ง mountain bike และการปีนเขาหรือการตั้งแคมป์ต่างๆ ค่ะสำหรับยูนิฟอร์มของ Le Régent นะคะ ที่นี่ก็จะมีblazer ให้ค่ะ ส่วนสำหรับ Winter Sport ต่างๆ นะคะ ที่นี่ก็จะมีเสื้อพิเศษให้สำหรับการเล่นสกี snowboarding นะคะ แล้วก็กิจกรรมฤดูหนาวค่ะ Le Régent นะคะ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของ a healthy mind in a healthy body อย่างแท้จริงเลยค่ะ เด็กๆที่นี่นะคะจะได้เล่นกีฬาที่หลากหลายค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ multi purpose court นะคะที่มีสนามบาสเกตบอลนะคะ และสามารถดัดแปลงให้เป็นสนามเทนนิส สนามวอลเลย์บอล แบดมินตัน และอีกมากมายเลยค่ะ และใน Sport Hall นี้นะคะ มีคอร์ตสควอชอีก 3 คอร์ตด้วยกันค่ะ โรงเรียนยังมี Sport Facility ใน local area สำหรับการขี่ม้า เล่นสกี Mountain Bike เดินป่า โต้คลื่น Paragliding และกีฬาทางน้ำมากมายเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้การเรียนที่สวิสไม่เหมือนใคร คือการที่นักเรียนได้สัมผัสกับประสบการณ์ Winter Sport ค่ะ แน่นอนค่ะในช่วงฤดูหนาวกีฬาหลักคือการเล่นสกีของที่นี่ นักเรียนทุกคนจะได้เรียนรู้สกีกับคุณครูสอนสกีที่ผ่านการรับรองของ École Suisse de Ski นอกจากนี้นะคะยังมีการเรียนสโนว์บอร์ดและฟรีสไตล์อีกด้วยค่ะ สำหรับ music และดราม่านะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยอยากให้เด็กๆเนี่ยเขากล้าแสดงออกแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เด็กๆสามารถเข้าร่วมวงดนตรีต่างๆ ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออเคสตราหรือว่า choir หรือการร้องเพลงประสานเสียงนะคะ และทางโรงเรียนค่ะยังมีการเข้าร่วมกับ local live event ด้วยค่ะ สำหรับดราม่านักเรียนทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับการเต้นและการแสดงต่างๆ ได้ค่ะ พร้อมพื้นที่โรงละครนะคะที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งจะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น classical ballet นะคะ การเต้นหรือการออกกำลังกายอื่นๆ ค่ะ นักเรียนจะได้มีส่วนร่วมในการแข่งขัน House Public Speaking และ Reading Competition ด้วยค่ะ Art ที่ Le Régent ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ในสตูดิโอนี้นะคะ ครบครันไปด้วยอุปกรณ์สำหรับการวาดภาพต่าง ๆ ค่ะ ทาง Le Régent นะคะให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารของเด็กๆ มาก ๆ ค่ะ เพื่อมั่นใจว่าเด็กๆ เนี่ยสามารถทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ5หมู่ได้นะคะ ด้านหลังของเราค่ะ คืออาหารนะคะ ที่เสิร์ฟสดใหม่ทุกวันพร้อมสลัดบาร์แล้วก็ขนมต่างๆ ค่ะ Le Régent นะคะเป็น Apple Distinguished School ค่ะ เด็กๆที่นี่นะคะจะใช้ MacBook หรือ iPad ในการเรียนค่ะ โดยอุปกรณ์จะขึ้นอยู่กับอายุของน้องๆนะคะ อุปกรณ์เหล่านี้ค่ะจะทำให้การเรียน personalize มากขึ้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องเรียนกันค่ะ การอยู่ boarding ของที่นี่นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 แบบค่ะ คือ 1 flexi boarding แล้วก็ 2 คือแบบ full boarding นะคะ โดยเด็กๆ junior section เนี่ยก็จะอยู่ในอาคารหนึ่งนะคะสำหรับเด็กๆ secondary แล้วก็ senior section เนี่ยก็จะอยู่ที่อาคารหลักนะคะ โดยแบ่งออกเป็น 2 boarding house ด้วยกันสำหรับนักเรียนชายและนักเรียนหญิงค่ะ อย่างหนึ่งที่ปุ่นชอบมาก ๆ เลยเกี่ยวกับ boarding house นี้นะคะ คือเขาแบ่ง toilet ค่ะ แล้วก็ shower แล้วก็อ่างซิงค์เนี่ยก็จะแยกของเด็กแต่ละคนสะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับด้านล่างของ boarding house นะคะเขาจะมี common room ค่ะ ให้เด็กๆเขาได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงต่างๆ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องทริสตันนะคะ นักเรียนเกรด 9 เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องดีกว่าว่าเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ Hi Tristan.
Hello.
I would like to know, like, when did you start at Le Régent?
I started this year.
This year. And did you do full boarding or flexi boarding?
Full boarding.
And why did your parents choose this school?
Because it seemed like a good option and good environment.
And do you have friends from like different countries?
Yeah, it's very diverse.
And how are the days like here?
Quite busy, but very engaging.
What will you do after you graduate from here?
I want to become a mechanical engineer because my dad's in the watch business.
That's a good one. <laughs> Okay, thank you so much for your time, Tristan.
Okay.
Thank you.
Thank you.
กิจกรรมมากมายที่Le Régent ทำให้นักเรียนรู้จักกับแนวคิด ความสนใจและทักษะใหม่ๆ นอกห้องเรียนค่ะ โดย Weekend Activity แบ่งออกเป็น 1. Adventure คือการประจนภัยนะคะ หรือเป็นส่วนหนึ่งของ Summit of Le Régent Challenge 2 คือ Enrichment กิจกรรมเหล่านี้บางส่วนเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม CAS นะคะของนักเรียน IB Diploma 3 คือ Competition and Performance การแข่งขันที่จัดขึ้นภายใน Local Community หรือภายในโรงเรียนค่ะ นักเรียนจะมีความสุขเป็นพิเศษในช่วงบ่ายวันพุธ เนื่องจากนักเรียนจะได้มีเวลาอิสระในการทำสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียน เช่น การเข้าร่วม Local Clubs ค่ะ Service Learning คือหัวใจสำคัญของ Le Régent ค่ะ ทางโรงเรียนนะคะสนับสนุนให้เด็กๆเนี่ยช่วยเหลือสังคมค่ะ ให้พวกเขานะคะเป็นคนมีความกล้าหาญ เป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ C Sharp นะคะคือ Service Group ของทางโรงเรียนค่ะ ที่เด็กๆเนี่ยจะช่วยระดมทุนนะคะในการ support องค์กรการกุศลต่างๆ ค่ะ ซัมเมอร์หน้านะคะปุ่นขอให้ทุกคนเตรียมกระเป๋าเดินทางให้พร้อมสำหรับ Le Régent Camp ค่ะ เพราะแคมป์ที่นี่นะคะการันตีประสบการณ์เหนือระดับจริงๆ ค่ะ Le Régent Camp นะคะผสมผสานระหว่าง Academic and Activities อย่างลงตัวค่ะ พร้อมทำให้นักเรียนได้เจอเพื่อนๆ ใหม่ๆ ท่ามกลาง Swiss Alps นะคะ Le Régent Camp ออกแบบมาสำหรับนักเรียนอายุ 8-18 ปี โดยสามารถเลือกได้ 2 แบบค่ะ คือ 1. Le Régent Camp 2. Pre-University SAT Camp ค่ะ นอกจากความสวยงามของแคมปัสแห่งนี้แล้วนะคะปุ่นเชื่อว่าการศึกษาระดับ World Class ของ Le Régent จะสามารถทำให้เด็กๆ เนี่ยสามารถไปสู่จุดมุ่งหมายที่ตนเองมุ่งหวังได้ค่ะ สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีของ Le Régent นะคะ เริ่มตั้งแต่ 66,000 ฟรังก์จนถึงประมาณ 97,000 ฟรังก์ต่อปีค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ สนใจให้น้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Le Régent International School หรือมาจอย Summer Camp ที่นี่นะคะ สามารถติดต่อที่ Swiss School Consultant โดยคุณอภิชาติอัศกุลได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณอภิชาติอัศกุล ผู้เชี่ยวชาญด้าน Swiss Boarding School นะคะ แล้วก็เป็นคุณพ่อที่เคยส่งลูกมาเรียนที่ Swiss Boarding ด้วยค่ะ ระหว่างทางจากซูออสมา Crans-Montana นะคะ ปุ่นได้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การลงทุนจากคุณอภิชาติเพิ่มเติมเยอะเลยค่ะ ปุ่นสนใจตัวที่คุณอภิชาติแนะนำบอกว่าเป็นตัวที่มีผลตอบแทนที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เราสามารถรับรู้รายได้ แล้วก็มีวันครบกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน ตัวนี้คุณอภิชาติช่วยอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเพิ่มเติมได้ไหมคะสำหรับการลงทุนเพื่อการศึกษาค่ะ
เริ่มต้นอาจจะขอแนะนำพันธบัตรของรัฐบาลก่อนนะครับเพื่อความมั่นคงและปลอดภัยครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการรับความเสี่ยงได้มากกว่านี้ แล้วก็ต้องการเหมือนผลตอบแทนมากกว่านี้ล่ะคะ
ถึงจุดนั้นก็สามารถไปที่หุ้นกู้ของบริษัทเอกชนชั้นนำในประเทศได้เลยครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์การลงทุนที่คุณอภิชาติเล่าให้ฟัง คือทาง CIMB Prefer สามารถจองให้เราได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราสามารถจองได้เข้าเป็นรอบๆครับ
ในกรณีที่เงินอาจจะครบไม่ตรงรอบบ้าง หรือว่าตัวเราซื้อจองไม่ทันบ้าง ไม่ทราบว่าต้องทำยังไงคะในกรณีนี้
อ๋อยังมีหุ้นกู้ตลาดรองครับ เพื่อเราจะไม่พลาดโอกาสการลงทุนครับ
อ๋อคือ CIMB เนี่ยจะสามารถให้เราเข้าถึงหุ้นกู้ทั้งตลาดแรกและก็ตลาดรองได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณปุ่น
ดีจังเลยค่ะปุ่นเชื่อว่าหุ้นกู้ตลาดแรกเนี่ยไม่ต่างจากหุ้นกู้ตลาดรองเลยใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
และมีความน่าสนใจพิเศษยังไงบ้างคะ เพราะปุ่นเชื่อว่ามีแฟนคลับหุ้นกู้ที่อยากรู้อีกเยอะเลยค่ะ
อ๋อครับเราสามารถซื้อพันธบัตรและหุ้นกู้ของบริษัทชั้นนำได้ทุกวันเลยครับ
โอ้ได้ทุกวันเลย แล้วทีนี้เนี่ยระยะเวลาล่ะคะ
อ๋อเราสามารถเลือกได้ระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวถึง10ปีเลยครับ
ถือว่าเราสามารถจัดพอร์ตแล้วก็เป็นการลงทุนระยะยาวสำหรับอนาคตได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แต่ทีนี้เนี่ยการลงทุนระยะยาวหลายๆ คนอาจจะกลัวเรื่องเงินติดล็อก อันนี้เราต้องเป็นกังวลไหมคะ
อ๋อไม่ต้องเลยครับเราสามารถซื้อผ่านตลาดรองได้ครับ
อ๋อโอเคราคาก็เป็นไปตามกลไกการตลาดมีกำไรขาดทุนแล้วก็มีสภาพคล่องได้ตามปกติเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ดีจังเลยค่ะปุ่นเชื่อว่า CIMB นะคะสามารถตอบโจทย์ทุกวิถีการลงทุนสำหรับคนที่รักพันธบัตรนะคะแล้วก็หุ้นกู้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ